350,000 บาทนะครับมีคนรออยู่ไหมครับ มีคนสนใจอยากได้ไหมครับคูโบต้า L5018 นะครับ มี 2 คัน คัน ด้านหลังมีคลิปอ้อยนะครับ แล้วก็ผานหลังนะครับ แถมให้คันด้านหน้ามี ชุดด้านหน้ามีผานหลังนะ ใครอยากได้ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะรีวิวให้ดูนะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้แล้วนะครับเนื้อตัวสีเดิมนะครับซูมเข้าไปใกล้ๆครับ <laughs> ยางหลังดอกเหลือน้อยนะ เหลือประมาณ 70% ดอกไม่ได้เยอะครับ เบาะเดิม ฝากระโปรงเดิมบังโคลนเดิมนะครับ ไม่ยุบไม่คดไม่งอนะครับ สีก็ ถือว่าโอเคอยู่นะไม่ต้องทำนะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนขัดเงาให้ก็จะดูดีแล้วนะครับดูนี่ mark ยังอยู่นะ ครับ mark ยังอยู่ครับรอยหรือรอยซ่อมก็ถือว่าน้อยนะครับ ในสภาพรถราคา 350,000ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคันนี้เดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะทำการติดให้ดูนะ แต่ไม่ได้ขับนะจะติดให้ดูทั้งสองคันเลยนี่มาเครื่องยังชัดอยู่นะ ลูกหมากซ้ายขวาข้างซ้ายนี่เปลี่ยนลูกหมากแล้ว ยอยยังเป็นยอยเดิมอยู่ mark ยังอยู่นะ ครับ ก็เดี๋ยวเก็บสีนิดหน่อยก็จะดูดีนะครับดูล้อข้างนี้นี่ <laughs> ล้อข้างนี้ยังเป็นลูกหมากเดิมอยู่นะครับนี่ลูกหมากเดิมนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ mark ยังตรงเป๊ะเลยนะครับ350,000 บาท มีด้านหน้ามีผานหลัง เดี๋ยว ตัดเครื่อง <laughs> ให้ฟัง อ้าว <laughs> เหยียบคลัตช์ไม่ถึง เดี๋ยวต้องไปเหยียบคลัตช์เพิ่ม เอาคันหลังก่อนคันหลังก่อน ครับพอดีล็อกคลัตช์ไว้ครับเขาไม่ถูกจังหวะสตาร์ท คันนี้ติดไหมไม่ติดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่ติดเลยนะครับ เสียงเครื่องก็โอเคนะครับนะฮะ ครับ เดี๋ยวคันนี้ขึ้นไปนั่งสตาร์ท ขึ้นไปนั่งสตาร์ทดีกว่า สตาร์ทได้แล้วนะครับ เสียงเครื่องปกตินะ เสียงเครื่องดีเสียงเครื่องดี เครื่องจะไม่ไอนะเสียงเครื่องดีไม่ไอนะครับ350,000 บาทนะครับ ใครสนใจใครอยากได้นี่เครื่องยังไม่ดันนะ ใครสนใจใครอยากได้ก็เข้ามาทดลองขับนะครับ ใส่สองเพลาวิ่งก็ยังเงียบอยู่นะครับ เสียงเฟืองยังปกติอยู่นะครับ ราคาก็ถือว่ามิตรภาพนะครับ มิตรภาพใครที่อยู่ในงบนะครับ 350,000 บาทนะครับ เลือกเป็นรถไถหรือเลือกเป็นรถคีบอ้อยนะครับ หรือจะเอาคันคีบอ้อย <laughs> ถอดคีบอ้อยออก ก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ในราคา 350,000 บาทเหมือนกันนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับส่วนสียังไม่ได้ขัดเงานะ บางท่านก็บอกมันไม่ค่อยขึ้นกล้องเดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะทำการขัดเงาให้ครับ ก็จะสีเงานะนี่ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับ ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับ ขัดเงาก็จะขึ้นกล้องนะครับ จะสีเงา <laughs> ก็ใครสนใจใครอยากได้ก็ เข้ามาเลือกเอานะครับ มาทดลองขับดูนะครับ ชอบก็อุดหนุนเสี่ยอ้วนไม่ชอบก็คันที่สวยกว่านี้ แพงกว่านี้เราก็มีให้เลือกเยอะนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้มีคันเดียว 2 คันนะครับ L 5018ผมมีอยู่ประมาณ 10 กว่าคันครับ400,000ต้นต้น400,000กลางๆ 500,000ต้นต้น500,000ปลายๆมีทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ยันมานะครับ ยันมาก็เหมือนที่เห็นเลยนะครับ จอดอยู่ตรงนี้ก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เยอะเลยนะครับเลือกเอานะครับ เลือกเอา ใครอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนก็ เลือกเอานะครับ 0947064430 นะครับรถแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ อยากได้โทรมานะครับ ขอบคุณครับ